ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรง อยู่ที่ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย
พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา นำผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ รวมพลังเข้มแข็งยกทีมใหญ่ ขอคะแนนเสียงร้านค้า ข้าราชการ พ่อค้าแม่ค้า ประชาชน ข้าราชการ คึกคักตอบรับเป็นอย่างดี วันที่ 7 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกา พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์ 3 ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา พร้อมกับนายนพดลสันติภาพจันทา หรือสจ.เจมส์ผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เขต 3 อำเภอเมืองนครสวรรค์ และทีมงานผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อีกหลายเขต ร่วมแรงร่วมใจ รวมพลังความพร้อม เดินแนะนำตัวขอเสียงพี่น้องประชาชน จากสี่แยกไฟแดงสะพานเดชาติวงศ์เดินล่องใต้ผ่านร้านค้า สถานที่ราชการ สถานการศึกษาหลายแห่ง ด้วยทีมเวิร์กที่เข้มแข็ง ความตั้งใจอย่างมุ่งมั่น ในการขันอาสารับใช้ประชาชน พัฒนาเมืองนครสวรรค์ของพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นำผู้สมัครพร้อมทีมงานที่เข้มแข็ง ตระเวนพบปะพี่น้องประชาชนอย่างไม่ว่างเว้น จากตลาดเช้ายันตลาดค่ำก็ไม่หวั่น ยังคงเดินหน้ากันต่อไปเพื่อขอรับใช้ประชาชน บรรยากาศการหาเสียงได้รับความสนใจจากชาวบ้านร้านตลาดและประชาชนอย่างมาก โดยประชาชนและข้าราชการต่างให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ยิ่งเห็นทีมงานที่เข้มแข็ง แสดงถึงความพร้อมในการทำงาน จึงมั่นใจว่าสามารถพัฒนาเมืองนครสวรรค์ แก้ไขปัญหาต่างๆที่ค้างค้างแต่อดีตได้ พร้อมจะเทคะแนนให้เบอร์ 3 ทั้งสองคน อีกทั้งก็มีความสนใจการเลือกตั้งครั้งนี้มาก เพราะห่างการเลือกตั้งมานานหลายปี ยิ่งเห็นผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์ 3 รูปหล่อนิสัยดี ยิ้มเก่ง พร้อมด้วยวลีเด็ด ฝากด้วยนะ ต้องออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนน พร้อมอวยพรว่าขอให้ได้ยกทีม ทั้งนายกและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ สมความตั้งใจ
ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจ.ทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา ขอโอกาสพี่น้องสักครั้งจะรวมพลังสร้างสรรค์ท้องถิ่น ขอทำงานตอบแทนแผ่นดิน นครสวรรค์สร้างสรรค์ให้ก้าวไกล นายตำรวจใจซื่อมือสะอาดขอโอกาสและขอแรงใจ รวมพลังกับคนรุ่นใหม่โดยนายตำรวจนักพัฒนาจะขออาสารับใช้ประชาชน ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจ.ทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันท